สวัสดีครับ พบกับโน้ตร้าน JS Racing Wheel ครับ หลากหลายคำถามครับของเจ้า Fortuner หรือ Legender Load ครับ ว่าจะใช้สปริงหลังของอะไรดี คลิปนี้มีคำตอบครับผม ในสปริงโหลดหลังของ Fortuner Legender นะครับที่สำนักเราครับ JS Racing Wheel ครับ จะมีให้เลือกอยู่ 2 แบบ ทั้ง Profender เอง ทั้ง Ozy นะฮะอันดับแรกที่ผมจะพูดถึงคือสปริง Profender นะครับ Profender เนี่ยมาใน 2 ฟังก์ชันในสปริงเดียว สามารถเลือกโหลดได้ 1 นิ้วครึ่ง และ 2 นิ้ว โหลด 2 นิ้วคือไม่ต้องใส่ฐานถ้วยรองนะครับ ก็จะเป็น 2 นิ้วเต็ม โหลด 1 นิ้วครึ่งก็ใส่ฐานถ้วยรองนะครับ ตัวสปริงจะมาในสปริง 2 ค่า K ก็คือสปริง Progressive นะครับ ตัวขดถี่นะครับคือค่า K นิ่มนะครับ ตัวช่วงบนจะเป็นค่า K แข็งนะฮะ ความโดดเด่นของสปริง Profender นะครับ ความเร็วต่ำ ความเร็วกลาง ความเร็วเดินทาง นุ่มนวลเก็บรอยต่อได้ดี ใครที่ชื่นชอบการขับขี่ที่ นุ่มนวลขับสบายทั้งทางใกล้ และทางไกลที่ใช้ความเร็วพอประมาณสปริง Profender ตอบโจทย์ครับ แต่ point จะมีข้อจำกัดของสปริง Profender อยู่อย่างหนึ่งครับ เวลาที่เรานั่งกันเยอะๆนะครับ หรือมีน้ำหนักบรรทุกเยอะๆ เจ้าสปริง Profender ที่นิ่มมันก็จะยุบเยอะเป็นธรรมดานะครับ ตามมาตรฐานตามหลักอยู่แล้วนะครับ เพราะสปริงทำหน้าที่รองรับน้ำหนักนะครับ ต่อให้ท่านจะไปปรับโช้คให้แข็งขึ้น เพื่อจะช่วยหวังว่ามันจะช่วยรองรับการยุบไม่เกี่ยว นะฮะโช้คคือทำหน้าที่หน่วงรั้งสปริงเท่านั้นนะครับ เวลานั่งเยอะสปริงที่นิ่มก็จะยุบเยอะเป็นธรรมดานะฮะความเร็วสูงจะจัดสปริง Profender เขาค่อนข้างจะนุ่มสักนิดหนึ่งนะครับผม เป็นตัวแรกนะฮะตัวที่2นะครับเป็นสปริง Ozy ซึ่งจะเป็นในแนวสปริงค่า K เดียวตลอดช่วง ก็คือสปริง linear นะครับ2ฟังก์ชันใน 1 เดียว โหลดได้ 1.5 นิ้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับ หรือจะโหลด 1 นิ้วนะครับ ใส่ฐานรองนะครับ เป็นโหลด 1 นิ้วนะครับ สปริง Ozy นะครับในโหลดหลัง Fortuner character เขาจะเน้นความแน่นความกระชับนะครับ ขับขี่ความเร็วสูงจะจัดตัวนี้ทำได้ดีนะครับ เรียกเป็นภาษาบ้านๆนะ feeling เนี่ย Ozy เนี่ยเขาจะแข็งกว่า Profender อยู่แล้ว เพราะค่า K เขามากกว่า นะครับ มันก็เลยเป็นที่มาของความเร็วต่ำจะรู้สึกกระด้างสักนิดนึงจะแน่นๆสักนิดนึงนะครับ แต่พอยหลักอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการที่เรานั่งกันเยอะๆนะครับ ผมตีเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะ เอาง่ายๆ นั่ง 5 คนเท่ากันทั้งสปริง Ozy และสปริง Profender นั่ง 5 คนเท่ากันสปริง Ozy ยุบอยู่ประมาณ1เซนครึ่ง สปริง Profender ยุบอยู่ประมาณ2เซนเห็นไหมครับ ผมอธิบายเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ก็ อยากให้ทุกท่านนะครับเลือกสปริงให้ตรงโจทย์ ตรงประเด็นการใช้งานมากที่สุดว่าท่านใช้รถในแบบไหน เน้นแนวบรรทุกเยอะ เน้นแนวขับเร็ว เป็นสายเดินทาง Ozy ก็ตอบโจทย์ครับ เน้นนุ่มนวลขับสบาย บรรทุกไม่ได้เยอะมาก Profender ก็ตอบโจทย์ครับ ซึ่งทั้ง 2 ตัวมีดีทั้งคู่ครับ อยู่ที่ว่าท่านจะชอบ character และ feeling ในแบรนด์ไหนเท่านั้นนะครับ ก็ร้านเรานะฮะ อยู่บางบัวทองนนทบุรีครับ เบอร์โทรครับ 0851752806 อยากทำรถเข้ามาได้ที่ร้าน JS Racing Wheel ครับ search Google Map ได้เลย เพจ Facebook ร้าน JS Racing Wheel ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ